โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ <laughs> บ่เมือบ้านแม่นบ่ <laughs> โอ้โห แล้ว ผอ. ก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห น่ารักมาก เอา ผู้ใดสิกินหอยอีกจักรอบ ไปกินหอย